สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพิจิกทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็มาดูดวงกับช่องเลขมงคลกันนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ช่องของเรานะคะ แม่หมอจะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลักในการพยากรณ์ดวงชะตาเนาะ ดังนั้นนะคะสำหรับในท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ ถ้าคุณรู้ลัคนาเกิดของตัวเองให้เน้นดูที่ลัคนาเป็นหลักก่อนเนาะ แต่ถ้าท่านใดนะคะที่อาจจะไม่ทราบเวลาเกิดที่แน่นอน ไม่รู้ลัคนาของตัวเองก็สามารถที่จะใช้ราศีพิจิกรับฟังคำพยากรณ์ได้เช่นกันนะคะ และแม่หมอนะคะก็จะใช้ไพ่ทาโร่มาช่วยทำนายเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับชาวลัคนาพิจิก ราศีพิจิกนะคะ โชคชะตาของคุณในเดือนมิถุนายนนี้ แม่หมอต้องบอกค่ะว่ามันมีทั้งจุดที่ดีและจุดที่เสียอยู่บ้างนะคะ ปะปนกันไป แม่หมอขอโฟกัสในจุดที่ไม่ดีก่อนเนาะ เพื่อที่ชาวพิจิกคุณจะได้มีสติ แล้วก็มีความระมัดระวังตัวให้มากหน่อยนะคะ เพราะว่าเอ่อเดือนนี้นะคะ มิถุนาโดยเฉพาะในช่วงปลายๆเดือนนะคะดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณจะไปโคจรเข้าสถิตอยู่ในภพอริค่ะ แล้วเขาก็จะทำมุมนะคะ จตุโกณเอื้อมไปถึงดาวเสาร์ด้วย ดังนั้นแม่หมอขอให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ ระวังตัวให้มากค่ะ ในเรื่องของอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เดินทางให้ระวังค่ะ ขับรถขอให้ระวัง และในหลายๆคนคุณมีเกณฑ์จะบาดเจ็บ เจ็บเนื้อเจ็บตัว หรือเกิดการทะเลาะวิวาทได้ดังนั้นนะขอให้มีสติอย่าประมาทอย่าหัวร้อนกันนะคะ ส่วนในเรื่องราวของชีวิตของคุณนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าในเดือนนี้นะ จะมีหลายๆอย่างที่ดีมากขึ้นแล้วค่ะ ถือว่าดวงชะตาชีวิตจะกลับมาพลิกฟื้นได้นะคะ เพราะว่าอันดับแรกเลยค่ะ ในวันที่ เจ็ด มิถุนายน ดาวพุธกำลังจะย้ายออกจากภพอริในดวงชะตาของคุณแล้วค่ะก็จะส่งผลดีนะคะ ในเรื่องของการคิดการพูดนะคะ ก็ตกลงเอกสารสัญญาต่างๆนะคะ ตรงนี้พอดาวพุธเขาย้ายออกไป ถือว่าจะมีความราบรื่นที่มากขึ้น หรือว่าชาวพิจิกท่านไหนนะคะ ที่ ที่คุณอาจจะกำลังรอข่าวสารบางอย่างอยู่นะคะ พอดาวพุธย้ายก็แปลว่าคุณจะได้รับข่าวดีๆเข้ามาค่ะ จากนั้นนะคะ ในวันที่ สิบห้า มิถุนายนดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าไปสถิตอยู่ในราศีมิถุน และมีมาตรฐานทางดวงดาวที่เรียกว่าราชาโชคค่ะ ก็ถือว่านะคะ ดาวอาทิตย์จะช่วยส่งผลดีในเรื่องเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงาน การกระทำต่างๆของคุณนะคะ ถ้ามีงานเก่าๆที่ค้างๆอยู่นะ คุณก็จะเคลียร์ได้แก้ได้ บางคนอาจจะได้นำโปรเจกต์เก่าๆ งานเก่าๆ กลับมาปัดฝุ่นทำใหม่ก็ได้ และก็ยังเป็นจังหวะที่จะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงย้ายงานเปลี่ยนงานนะคะ เปลี่ยนแนวทางในการทำธุรกิจก็ได้ค่ะ ซึ่งอะไรก็ตามนะคะ ชาวพิจิกที่คุณขยับปรับเปลี่ยนนะคะ ในระยะนี้หลังจากที่ดาวอาทิตย์ย้าย จะส่งผลดีผลสำเร็จให้กับคุณ ต่อเนื่องยาวๆไปอีก สามถึงสี่ เดือนเลยนะคะสิบเก้า มิถุนายน ดาวศุกร์ก็จะย้ายออกจากภพอริเหมือนกันนะคะ ก็จะส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องของเงินทอง การหารายได้นะคะ ดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วย ใครที่อาจจะรู้สึกติดขัด การเงินการทองมีปัญหานะคะ พอดาวศุกร์เขาย้ายนะคะ ก็จะทำให้สถานการณ์ทางการเงิน รวมไปถึงความรักของคุณดีขึ้นมาบ้างแล้วค่ะ ส่วนดาวอังคารดาวประจำตัวของคุณจะโคจรร่วมกับดาวพฤหัสไปจนถึง ยี่สิบหก มิถุนาก็ถือว่านะคะ ดวงยังดีโดดเด่นนะคะ ในเรื่องของการที่จะได้รับความช่วยเหลือสนับสนุน จากผู้ใหญ่จากเจ้านายนะคะ หรือว่าคุณไปเริ่มต้นลงมือทำอะไรในระยะนี้ ก็จะมีเกณฑ์สำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ ในด้านการงานก่อน สิบห้า มิถุนายนนะคะ ดาวการงานก็ยังโคจรเล็งกับลัคนาราศีเกิดของคุณ ก็ถือว่านะวุ่นวายหน่อยนะคะ เหนื่อยหน่อยนะคะ มีอะไรให้คุณต้องเข้าไปทำอยู่ตลอด เป็นเดือนที่งานค่อนข้างรัดตัวต่อเนื่องมาจากช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะ แต่ข้อดีนะคะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือเรื่องงานค่ะ และสำหรับบางคนนะคะ อาจจะได้ทำงานร่วมกับคนรักกับแฟนนะคะ หรือว่างานที่ทำอยู่จะชักนำให้คุณได้ไปเจอกับคนที่ถูกใจคนที่ใช่ก็ได้ หลังจากนั้นนะคะ ในวันที่ สิบห้า มิถุนายน ดาวการงานจะย้ายไปโคจรเป็นราชาโชคอยู่ในราศีมิถุนค่ะ ก็เป็นช่วงจังหวะของการงานที่ทำอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเข้ามา แต่เปลี่ยนแล้วดีขึ้นค่ะชาวพิจิก ถือว่าจะมีความสำเร็จความมั่นคงตามมาในภายหลังนะคะ และดวงดาวก็จะส่งเสริมนะคะ งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ งานเกี่ยวกับภาษานักคิดนักเขียนคนทำคอนเทนต์ งานออนไลน์ต่างๆนะคะ หรือว่างานเกี่ยวกับสุขภาพ เป็นหมอ เป็นพยาบาล เป็นเภสัชกรอะไรแบบนี้นะคะ พอดาวอาทิตย์ไปอยู่ในมรณะก็ถือว่าคุณจะมีความรุ่งเรืองเป็นอย่างมากเลยนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภดาวประจำตัวของคุณไปโคจรร่วมกับดาวการเงินอยู่ในภพปุตตะค่ะ เป็นไปได้นะคะว่าในช่วงเดือนนี้คุณจะเต็มไปด้วยไอเดียความคิดสร้างสรรค์ที่อยากจะสร้างรายได้นะ เป็นช่วงที่อยากมีเงินเยอะๆนะคะ อยากจะหารายได้เสริมอยากจะลงทุนนะคะ ซึ่งถ้าหากตัวคุณนะคะได้ทบทวนวางแผนมาเป็นอย่างดีแล้ว แม่หมอขอให้ชาวพิจิกเริ่มต้นลงมือทำกันได้เลย ไม่ว่าจะไปเปิดร้านขายของไปลงทุนทำธุรกิจบางอย่างนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสเขาจะคอยส่งเสริมคอยอำนวยความโชคดีให้กับคุณไปตลอดทั้งปีนี้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือดาวพุธซึ่งเป็นดาวลาภะ ดาวโชคลาภของคุณนะคะ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นตัวแทนของการเงินความรักนะคะ ในเดือนนี้จะยกย้ายออกจากเรือนเสียนั่นก็คือภพอริแล้ว ดังนั้นนะคะ การเงินที่คาดหวังเอาไว้นะคะ คุณก็มีเกณฑ์จะหามาได้อย่างที่ตั้งใจ หรือถ้าหากคุณกำลังเดือดร้อนลำบาก คุณจะมีปาฏิหาริย์ทางการเงินเข้ามานะคะ อาจจะมีกัลยาณมิตร มีผู้ใหญ่ที่นับถือนะคะ เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณให้พ้นจากวิกฤตได้ ส่วนในเรื่องของโชคลาภนะ ชาวพิจิกก็ถือว่ามีอยู่เหมือนกันค่ะ บางคนนะคะ โชคของคุณจะมาในรูปแบบของมรดกเงินประกันภัยต่างๆนะคะ และในบางคนบางท่านที่อาจจะชอบซื้อลอตเตอรี่ ซื้อหวยนะคะ เดือนนี้ยังไงลองมองหาเลขที่เกี่ยวกับความตาย คนตายก็ได้ประมาณนี้นะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ ก่อน สิบเก้า มิถุนายนนะคะ ดาวศุกร์ยังโคจรได้มาตรฐานที่เป็นประนะคะ อ่า แปลว่าดาวไม่ค่อยมีคุณภาพ และก็ยังโคจรอยู่ในภพอริอีกด้วย ดังนั้นนะคะ สำหรับคนมีคู่คุณอาจจะต้องระวังการที่จะไปทะเลาะกับแฟนนะคะ การที่จะมี การที่จะมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันนะคะ หรือบางคนนะ แฟนช่วงนี้จะดื้อมากๆนะคะ เถียงเก่งนะคะ ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันก็ได้ค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ ระยะนี้ความรักค่อนข้างที่จะมีอุปสรรค มีคู่แข่งนะคะ หรือบางทีเราจะไปรักคนที่เขาไม่รักเราก็ได้ ถูกหลอกให้รักก็ได้ค่ะ ยังไงชาวพิจิกอาจจะต้องอดทนรอก่อนนะคะ รอหลัง สิบเก้า มิถุนายน ดาวศุกร์จะย้ายมาเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณนะคะ จะเป็นจังหวะที่คุณจะเนื้อหอมมากมาย มีเสน่ห์เหลือล้นนะคะ มีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ถูกใจ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ มีแฟนอยู่แล้วนะ ความรักความสัมพันธ์ก็เริ่มจะกลับมาดีขึ้น มีความมั่นคงมากขึ้น ใส่ใจกันมากขึ้น และจะได้อยู่ใกล้ชิดกันด้วยนะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวัง อย่างที่แม่หมอบอกไว้ตอนต้นคลิปเนาะว่าชาวพิจิกต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุเป็นพิเศษเลยค่ะในช่วงเดือนนี้ เดินทางขอให้ระวังนะคะ ขับรถก็ขอให้มีสติ เพราะว่าดาวเสาร์เขาจะมีแรงเอื้อมไปถึงดาวประจำตัวของคุณ และในบางครั้งบางคราวนะคะ คุณจะได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์นะคะ ทำให้คุณรู้สึกหนักเหลือเกิน เหนื่อยเหลือเกินนะคะ หรืออาจจะรู้สึกเครียดกับปัญหาภาระบางอย่างก็ได้ค่ะช่วงนี้ประมาณนี้นะคะ ในส่วนวันที่โชคอาจจะไม่ค่อยดี ทำอะไรก็ติดขัดมีปัญหา จะได้แก่วันที่ หนึ่ง สอง สิบ สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด และวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่ เสี่ยงทายได้ไพ่ เจ็ดถ้วย แปดคทา และ หนึ่งเหรียญ เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะ เดือนนี้เปิดตัวมาด้วยไพ่เจ็ดถ้วยเลยนะคะ ก็เป็นไปได้ค่ะว่าช่วงนี้ระยะนี้คุณจะมีไอเดียเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะ เป็นช่วงเวลาที่มีอะไรให้ต้องคิดมากคิดเยอะอยู่พอสมควรค่ะ ดังนั้นตัวคุณเองก็ต้องพยายามโฟกัสเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะ และรีบตัดสินใจเปลี่ยนความคิดที่มีอยู่ในหัวนะคะ ให้มาเป็นการปฏิบัติให้ได้ เพราะว่าสิ่งดีๆ โอกาสแห่งความสำเร็จกำลังรอคุณอยู่ค่ะ ส่วนแปดคทานะคะ หมายถึงการเปลี่ยนแปลง การได้เรียนรู้ การเดินทางก็ได้ค่ะ และในบางคนคุณจะได้ขยับขยายในเรื่องของงานนะคะ ดาวอาทิตย์จะมีมาตรฐานที่เป็นราชาโชคอยู่ในภพมรณะ ดังนั้นนะคะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาในระยะนี้ไม่ว่าจะย้ายงาน เปลี่ยนงาน เปลี่ยนอาชีพนะคะ ย่อมจะเกิดผลดีกับคุณไม่มากก็น้อยนะคะ และแปดคทาก็ยังหมายถึงการท่องเที่ยวการเดินทางด้วยค่ะชาวพิจิก ส่วนไพ่ใบสุดท้ายของคุณนะเดือนนี้เป็นไพ่หนึ่งเหรียญ ไพ่แห่งความโชคดี โอกาสที่ลอยมาจากฟากฟ้า ชาวลัคนาราศีพิจิกคะถือว่าคุณจะมีโอกาสได้รับโชคดีนะคะ ได้รับโชคใหญ่ มีโอกาสใหม่ๆ โอกาสแห่งความสำเร็จเข้ามา ซึ่งเรื่องเหล่านั้นอาจจะเป็นเรื่องของงาน เรื่องของเงิน เรื่องของความรักนะคะ อะไรก็ตามแต่ที่คุณคิดหวังเอาไว้นะคะ ขอให้โฟกัสแล้วเริ่มต้นลงมือทำ คุณจะได้รับสิ่งดีๆ และได้รับความสำเร็จตอบแทนกลับมาอย่างแน่นอนนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งช่องของเรา เพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับผู้จัดทำคลิปด้วยนะคะ และหากท่านใดนะที่ให้เกียรติสละเวลากดไลค์กดแชร์กดดูคลิปนะ ช่วยกันกดคอมเมนต์ใต้คลิปของแม่หมอมาตลอดเลยนะคะ แม่หมอและทีมงานก็ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ